สามารถเพิ่มความเร็วได้นะครับ ถ้าผมอ่านช้าไป วิวัฒนาการความบ้าคลั่ง ขอขอบคุณผู้แปลด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครที่เพจนะครับ เดี๋ยวที่นี่ผมจัดการเอง คุณคนเดียวเหรอ มันอันตรายเกินไป ไม่ต้องกังวล คุณไปดูผู้ชายที่รับบาดเจ็บเถอะ เหมือนเขาจะต้องการได้รับการรักษาด่วน ผม ผมเข้าใจแล้ว ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ โกดี้ แกก็ต้องค่อยไปปกป้องพวกเขาด้วย และอย่าเปิดเผยตัวตนล่ะ กู้กู้ กลัว ซอมบี้ที่พลังตื่นแล้ว และมีความสามารถสายฟ้า ส่วนตัวที่เหลือก็เป็นระดับธรรมดา ฉันไม่จำเป็นต้องใช้ความสามารถกลืนกิน อ้าก เกิดอะไรขึ้น มันสามารถสั่งการซอมบี้ตัวอื่นๆได้หรอ หรือฉันคิดมากไปเอง ตอนนี้ไม่น่าจะมีซอมบี้ที่มีความสามารถเป็นผู้สั่งการได้นี่ มันโจมตีเรามาหรอ มันรู้จักการใช้ซอมบี้ระดับแรกเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของฉัน เริ่มจะแย่แล้วสิ ความเร็วของการวิวัฒนาการของพวกมันเร็วกว่าที่ฉันคิด หากเป็นแบบนี้มอนสเตอร์ระดับลอร์ดและระดับราชาคงจะปรากฏขึ้นในอีกไม่ช้า ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับสาเหตุที่ฉันกลับมาเกิดใหม่ เขา ตาเจี้ยนยังโอเคไหม สายฟ้าที่ทำลายรถของเรา มันเกิดจากซอมบี้ตัวนั้น อย่าเพิ่งขยับแผลของคุณเพิ่งทำเสร็จ เด็กหนุ่มคนนั้นเขาคือ ทำไมเขาถึงไปต่อสู้คนเดียว เขาเป็นคนช่วยชีวิตพวกเรา แต่เราไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้เลย เขาเป็นผู้ที่ผู้บัญชาการหลัวต้องการให้เป็นวีรบุรุษ อ้าว อ้า ไม่บาดเจ็บใช่ไหม ฉันไม่เป็นไร ฉันเหมือนเห็นสุนัขตัวใหญ่มีปีกสีดำเขามาปกป้องตัวฉันเมื่อกี้ โกดี้ แกก็ต้องค่อยไปปกป้องพวกเขาด้วย และอย่าเปิดเผยตัวตนล่ะ พวกเขาต้องจัดการเจ้านี่เสร็จก่อน มันสามารถสั่งซอมบี้ที่พลังตื่นขึ้นได้ด้วยเหรอ ผอมลง พรุ่งนี้ต้องผอม หมอบลง เร็วเข้า แม่งเอ้ย ไม่ใช่แค่ฉันที่พัฒนาไปได้อย่างรวดเร็ว พวกซอมบี้มันก็เหมือนกัน ความแข็งแกร่ง ฉันต้องแข็งแกร่งกว่านี้ แข็งแกร่งพอที่จะจัดการซอมบี้พวกนี้ และฉันต้องการความแข็งแกร่งเพื่อปกป้องน้องสาว เขา เขายังเป็นคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย เราต้องการวิจัยเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ กู้กู้ ภูมิใจ
เปิดใช้งานความสามารถกลืนกิน ได้รับชิ้นส่วน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความสามารถเบอร์เซิร์กเกอร์
แกเป็นรายต่อไป อรอ
เปิดใช้งานความสามารถกลืนกิน
อปลุกความสามารถสายฟ้าได้รับชิ้นส่วน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กู้กู้ รอด เรารอดแล้ว ศาสตราจารย์ ดูนั่น ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันหนึ่งผมจะทำแค่คลิปเดียวเท่านั้นนะครับ จะทำแค่คลิปเดียวนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ